สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สส.ประชาธิปัตย์ อัดรัฐบาลบริหารนโยบายพลังงานผิดพลาด ทำประชาชนเดือดร้อน กระทบหนี้สาธารณะ และการจัดทำงบประมาณ ชี้ผู้บริหารกระทรวงพลังงานขาดวิสัยทัศน์ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ที่รัฐสภา นายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรี พรรคประชาธิปัตย์ อภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ในส่วนของนโยบายด้านพลังงานว่าปีนี้กระทรวงพลังงานได้รับงบประมาณเพียง 2,700 ล้านบาท ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับกระทรวงอื่นๆ แต่กระทรวงพลังงานเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่อ GDP และเศรษฐกิจของประเทศ แต่ที่ผ่านมารัฐบาลบริหารเรื่องราคาน้ำมันเชื้อเพลิงผิดพลาด โดยเฉพาะการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งมีคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในการกำหนดนโยบาย และที่ผ่านมาที่น้ำมันดีเซลมีการปรับขึ้นราคาเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม จากราคา 30 บาทที่รัฐบาลตรึงไว้มาเป็น 32 บาท และรัฐบาลจะประกาศขึ้นเป็น 35 บาท ตามที่เคยมีการแถลงข่าวของกบน.ทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเป็นวงกว้าง ซึ่งเรื่องนี้ตนได้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แต่ถูกเลื่อนออกไป และยังได้ท้วงติงไปว่าถึงการไม่มาตอบกระทู้สส.ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน นายอัครเดชกล่าวต่อว่าเรื่องของความผิดพลาดในการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผ่านมาจะเห็นว่าราคาน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นต้นทุนในการขนส่งหลักโดยในช่วงปี 2563 ที่มีสถานการณ์โควิดราคาน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ 20 กว่าบาท แต่คณะกรรมการบริหารกองทุนบริหารผิดพลาดคือไม่ยอมเก็บเงินเข้าไปในกองทุนแล้วมาอ้างว่ากฎหมายกำหนดเพดานกองทุนไว้ไม่เกิน 40,000 ล้านบาทซึ่งหากรัฐบาลบริหารความเสี่ยงได้และสามารถเก็บเงินเข้าไปในกองทุนได้สูงถึง 200,000 ถึง 300,000 ล้านบาทแต่รัฐบาลขาด 3 ขาดคือ 1. ขาดการมองการไกล 2. ขาดวิสัยทัศน์ 3. ขาดการบริหารความเสี่ยงในอนาคต นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารกระทรวงพลังงานของประเทศไทยขาดทำให้ทุกวันนี้ความเดือดร้อนของประชาชนเกิดขึ้นทุกพื้นที่เมื่อกองทุนไม่สามารถเก็บเงินเข้าไปได้ผู้ประกอบการนายทุนได้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลถูกแต่ค่าขนส่งก็ไม่ได้ปรับลดลงมา ส่วนใหญ่ก็ยังคงคิดฐานอยู่ที่ราคาน้ำมันลิตรละ 30 บาท แต่เมื่อราคาน้ำมันดีเซลขึ้น ผู้ประกอบการก็ปรับราคาขนส่งขึ้น ซึ่งโทษผู้ประกอบการขนส่งไม่ได้ ต้องโทษรัฐบาลที่ไม่สามารถบริหารเสถียรภาพของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ผ่านกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ถ้ารัฐบาลบริหารเงินกองทุนได้ถูกต้อง เก็บเงินตั้งแต่น้ำมันดีเซลถูก เก็บเข้ากองทุนเรื่อยๆ 200,000 ล้าน 300,000 ล้าน วันนี้เงินกองทุนดังกล่าวยังไม่หมด เราก็จะยังไม่มีหนี้สาธารณะ ไม่ต้องไปกู้เงินมาใช้ในกองทุน พี่น้องประชาชนก็จะไม่โดนขึ้นราคาน้ำมัน และเราสามารถนำเงินส่วนนี้มาทำเป็นงบประมาณได้ ไปช่วยพี่น้องประชาชนในการทำโครงการประกันรายได้ได้ นายอัครเดชกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ